ความเป็นมาก็คือว่าหลวงปู่เขียนเนี้ยแกเป็นพระธุดงค์ ได้มากางกลดนู้นต้นโดนนู้นพ่อมอย่างเว้นมาเลยนั้นคือที่ที่ว่า ท่านได้มากางกลดตรงนั้น
อืม
และที่ตรงนี้เดิมที่ก็เป็นที่เขาลุงจองลุงจองแกก็ยกให้ก็ลุงปุ๊
อืม
นะครับสมัยนั้นยังเป็นป้ามดกับประชาชนอย่างน้อยมาธุดงค์มากางกลดอยู่ที่นี้แล้วก็ชาวบ้านก็เลยมอบไม้ตรงนี้เป็นที่สร้างสำนักสงฆ์เมื่อปีสองพันห้าร้อยสิบสี่แกบอกว่าตรงนี้เป็นที่วัดและแกบอกว่า ทำไปเถอะมันจะต้องได้เป็นวัดแต่นานหน่อยแกก็สร้างพุ่มไว้ปนั้นก็มาช่วยกันซับสร้างแล้วก็ ลั่งก้อนทุกพายุเกเนี่ยจะมีกุฏอยู่ประมาณเก้าลั่ง
อืม
นะครับ แล้วก็ทุกพายุเกพังเสียหายแล้วก็หยุดมาตั้งแต่นั้นแล้วก็มาเริ่มสร้างเอาเมื่อปีสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด
อืม
นะครับโดยหลวงพ่อหลวงพ่อหลวงแดงแกได้มาอยู่ประจำวัดที่นี้แล้วก็ มีพระจำพรรษาทั้งหมดก็เก้ารูปนะครับก็เกณฑ์เด็กในหมู่บ้านเนี้ย
อืม
เข้ามาบวชให้เป็นที่ว่าอยู่ที่วัดนี้
อืม
แต่หลังจากพอหลวงแดงแกเสียไปก็กลายเป็นว่าเกือบด่างก็เกือบไม่ด่างก็เหมือนกัน
อืม
นะครับคือ บริหารกันมาได้ทอดนึงแล้วก็ตอนนี้ที่มาได้หลวงพ่อเบิร์ดนี่แกมาอยู่นะครับก็ได้เริ่มสร้างขึ้นมาเมื่อพรรษานี้
อืม
เริ่มสร้างพรรษานี้จ้ะ
กุฏิมีศาลาเล็กๆที่ไหว้พระเล็กๆยังไม่พร้อมอะไรทั้งทั้งอย่างนะเพราะว่ายังต้องการอยู่กุฏิ หนึ่งสองสามที่ว่าใช้ได้สี่หลังห้าหลังเมื่อก่อนนะแต่ตอนนี้ก็เพิ่มมาเป็นเก้าเก้าเก้าหลังแล้ว
ครับ อืม
เพิ่มมาที่ว่ายาพระอยู่ได้เป็นเก้ามี มีกุฏิด้วยนะกุฏิฉันทำนู่นกุฏิมีสามห้อง
อืม
อืมแล้วก็ปรับปรุงห้องน้ำขึ้นใหม่มา เจ็ดเจ็ดห้องมีศาลาเล็กๆที่ไหว้พระเล็กๆยังไม่พร้อมอะไรทั้งทั้งอย่างนะเพราะว่ายังต้องการอยู่ก็มีหลวงปู่เขียนและมีหอระฆัง
ต้องดำเนินการต่อไปนี้นี่มีอะไรบ้างครับ
ก็ศาลา ที่จะ ดำเนินการศาลาลานบุญอเนกประสงค์
อืม
หลังใหญ่ประมาณเนื้อที่ก็ สองพันเจ็ดสิบหก ตารางเมตร
อืม
ดำเนินงานเสาหกสิบต้น
อืม
ที่จะดำเนินงานนะกระเบื้องก็ประมาณ ห้าพัน กว่าแผ่นเปิดจองเสาก็เสานี้ครบแล้วตอนนี้ยังคานนะ เครื่องบนที่ยังไม่ครบคานก็คานละ ห้าพัน ถ้าว่า
อืม
มีญาติโยมญาติธรรมที่ว่าไอ้ผู้ที่มีจิตศรัทธาอยากจะร่วมก็ได้เพราะว่าเราอยากซอยให้ถี่กันซุดด้วย
อืม
และคานก็หน้าหน้าหน้าสามสิบเอ่อความความลึกก็สี่สิบเอาเอามาตรฐานเลยความความสูงก็แปดเมตร
อืม
แปดเมตรแล้วก็ความกว้างความกว้างนี่ สามสิบสองเมตรความยาวหกสิบเมตร
อืม
ของศาลานะที่จะสร้างขึ้นมาจะทอดกฐินก็เพื่อสมทบทุนที่จะสร้างศาลาแห่งนี้แหละคุณโยมจะมาไองานบวชงานงานอะไรก็ได้ที่ว่าหรือว่าทำกิจกรรมที่วันพระไอ ที่โยมจะมาปฏิบัติธรรมถือศีลอุโบสถอะไรได้หมดโยมจะทำมาพักอะไรมาจัดกิจกรรมอะไรว่าเด็กนักเรียนมาปฏิบัติธรรมอะไรได้หมดทุกอย่าง
อืม
คือรองรับไว้หมดทุกอย่างองค์นั้นนะ
อืม
อยู่ในนั้นหมด อย่าเป็นงานบวชงานอะไรมาจัดที่นี่ได้เลยไม่ต้องไม่ต้องเอาเต็นท์เพราะว่าเนื้อที่มันไร้กว้าง
ครับ
ฉันว่าจุคนอย่างไม่น้อยๆก็ประมาณ หกเจ็ดร้อยนี่ต้องได้ถ้าสร้างเสร็จมานะอย่างนั้นว่าถ้าญาติโยมญาติธรรมผู้ที่ว่าอยากจะมา สมทบทุนสร้างก็อนุโมทนาสาธุในบุญด้วยกัน ได้ร่วมด้วยกันและทุกบาททุกสตางค์ที่อาตมาทำที่ว่าญาติโยมญาติธรรมให้มา ทำไม่ไม่ว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่ทุกบาทจะได้สร้างหมดเพราะว่าอาตมาไม่ได้ไปยุ่งเกี่ยวกับปัจจัยในบัญชีวัดแม้แต่นิดเดียวให้ท่านกำนันและก็ท่าน ไอ้อบต.และก็โยมไข่สามสามคนที่ว่า ยึดที่ว่าสมุดบัญชีของวัดนะอาตมาไม่ได้นั้น